ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ AJ Auto Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงโลกของเครื่องบินรบของกองทัพอากาศไทย ทั้งสมรรถนะความทันสมัยราคาค่าตัวและความคุ้มค่าในการจัดหาเพราะหลายคนคงสงสัยว่าเครื่องบินรบที่ไทยใช้อยู่นั้น มีศักยภาพแค่ไหนเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคและที่สำคัญราคาการจัดหานั้นสูงหรือต่ำกว่ามาตรฐานโลกอย่างไร กองทัพอากาศไทยในปัจจุบันมีเครื่องบินรบหลักๆอยู่หลายรุ่นโดยเฉพาะที่คนพูดถึงมากที่สุดคือ Saab JAS -39 Gripen จากสวีเดน F-16 Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกาและยังมีการใช้งานเครื่องบินรบรุ่นเก่าที่ถูกปรับปรุงมาแล้วอย่างเช่น F5TH Super Tigris รวมถึงข่าวความสนใจต่อเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆอย่าง F-35 Lightning II และ Su-35 ที่เคยมีการพูดถึงแม้ว่าการจัดซื้อยังไม่เกิดขึ้นจริง เริ่มจากไกรเพนแจ๊ส-39 ที่ถือเป็นดาวเด่นของฝูงบินไทย ปัจจุบันไทยมีไกรเพน C D ที่ประจำการอยู่ที่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานี เครื่องบินรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยและความคุ้มค่าด้านงบประมาณสมรรถนะของไกรเพนสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมท 2 มีเรดาร์ AESA ที่จับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันและยังสามารถติดอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุดได้ จุดเด่นที่ทำให้ไกรเพนได้รับความนิยมคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับ F-16 หรือเครื่องบินรบชั้นนำอื่นๆ ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 70-85 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 2,500-3,000 ล้านบาทขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและอุปกรณ์เสริม ต่อมา F-16 Fighting Falcon ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยมานานหลายสิบปีไทยมีการรับเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 80 และแม้จะผ่านมานานแล้วแต่หลายลำก็ได้รับการปรับปรุงอัปเกรดให้ยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ F-16 มีความเร็วสูงสุดใกล้เคียงกับแมท 2 เช่นกันพิสัยการบินไกลและสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด ความสามารถในการรบแบบหลากหลายทำให้ F-16 ยังคงเป็นกำลังหลักที่น่าเชื่อถือ ราคาต่อเครื่องรุ่นใหม่ๆจะอยู่ประมาณ 80-100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3,000-3,500 ล้านบาทส่วนค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาจะสูงกว่าไกรเพนเล็กน้อยแต่ก็มีข้อดีตรงที่ชิ้นส่วนและอาวุธเข้ากันได้กับพันธมิตร NATO อีกหนึ่งเครื่องที่ยังอยู่ในกองทัพคือ F5TH Super Tigris ซึ่งเป็นการอัปเกรดจาก F5E F รุ่นเก่าด้วยระบบเรดาร์ใหม่การติดตั้งอาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยขึ้นแม้จะไม่ใช่เครื่องบินรบชั้นนำเทียบเท่า F-16 หรือไกรเพนแต่การปรับปรุงนี้ทำให้ไทยยังคงมีขีดความสามารถในการรบทางอากาศที่เพียงพอโดยต้นทุนการปรับปรุงต่อเครื่องอยู่ราวๆ 20-25 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 700-900 ล้านบาทซึ่งถือว่าคุ้มค่ากว่าการซื้อเครื่องใหม่ทั้งหมด พูดถึงอนาคตกองทัพอากาศไทยเคยมีการแสดงความสนใจต่อ F-35 Lightning II จากสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ 5 ที่ทันสมัยที่สุดในโลกสามารถหลบหลีกเรดาร์ได้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวล้ำและความสามารถในการรบที่เหนือชั้นแต่ราคาต่อเครื่องสูงถึง 80-100 ล้านดอลลาร์ในเวอร์ชั่นพื้นฐานและเมื่อรวมค่าใช้จ่ายการฝึกการบำรุงรักษาและอาวุธเสริมอาจพุ่งไปถึงกว่า 120 ล้านดอลลาร์หรือราว 4,200 ล้านบาทต่อเครื่องทำให้ไทยยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะลงทุนหรือไม่เนื่องจากงบประมาณจำกัดและข้อพิจารณาด้านการเมืองระหว่างประเทศ อีกด้านหนึ่งมีข่าวว่าไทยเคยสนใจ Su-35 จากรัสเซียซึ่งเป็นเครื่องบินรบชั้นสูงรุ่นที่ 4++ ที่มีความสามารถใกล้เคียงเครื่องบินล่องหน ราคาต่อเครื่องประมาณ 50-60 ล้านดอลลาร์หรือ 1,800-2,200 ล้านบาทซึ่งถูกกว่า F-35 และยังมีสมรรถนะการรบที่โดดเด่นเช่นความเร็วสูงสุดแมท 2.25 และขีดความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศระยะประชิดที่เหนือกว่าแต่ด้วยสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศและการคว่ำบาตรรัสเซียทำให้การจัดซื้อไม่เกิดขึ้นจริง เมื่อเปรียบเทียบสมรรถนะและราคาของเครื่องบินรบไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นสิงคโปร์ที่มี F-15SG และ F-35 อยู่ในแผนหรือมาเลเซียที่มีสุ-30 MKN รวมถึงอินโดนีเซียที่กำลังจะได้ราเฟลและ F-15EX จะเห็นได้ว่าประเทศไทยยังคงมีศักยภาพในระดับปานกลางถึงสูงไกรเพนและ F-16 แม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในภูมิภาคแต่ยังคงมีความสมดุลระหว่างค่าใช้จ่ายและขีดความสามารถ สิ่งสำคัญที่กองทัพอากาศไทยต้องพิจารณาไม่ใช่แค่ราคาต่อเครื่อง แต่รวมถึงค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการระยะยาว เช่นค่าน้ำมันอะไหล่การฝึกนักบิน และระบบสนับสนุนภาคพื้นดินยกตัวอย่างเช่นไกรเพนมีชื่อเสียงว่าใช้ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำกว่า F-16 ราว 30-40% ซึ่งทำให้ในระยะยาวประหยัดงบประมาณมากกว่า ขณะที่ F-35 แม้จะมีความสามารถเหนือกว่าแต่ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินสูงถึงกว่า 30,000 ดอลลาร์ทำให้หลายประเทศต้องคิดหนักก่อนจัดหา สำหรับประเทศไทยการรักษาสมดุลระหว่างงบประมาณความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและสมรรถนะทางทหารถือเป็นเรื่องที่ท้าทาย การเลือกไกรเพนมาประจำการถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดในเชิงเศรษฐกิจ ขณะที่การคง F-16 และปรับปรุง F-5 ให้ใช้งานได้ต่อไปเป็นการสร้างความยืดหยุ่นในการใช้งบประมาณ โดยยังคงรักษากำลังรบทางอากาศในระดับที่น่าเชื่อถือ สุดท้ายแล้วเมื่อพูดถึงคำว่า คุ้มค่า เราต้องดูทั้งราคาซื้อสมรรถนะและค่าใช้จ่ายระยะยาวร่วมกันไกรเพนของไทยจึงถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในปัจจุบัน แต่ในอนาคตหากงบประมาณและสถานการณ์โลกเอื้ออำนวย การจัดหาเครื่องบินรบยุคที่ 5 เช่น F-35 ก็อาจกลายเป็นจริงเพื่อนำกองทัพอากาศไทยเข้าสู่ยุคใหม่ นี่คือภาพรวมโดยละเอียดของสมรรถนะและราคาของเครื่องบินรบไทย ที่ไม่เพียงสะท้อนให้เห็นถึงขีดความสามารถทางการทหาร แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ด้านงบประมาณและการวางแผนระยะยาวของประเทศ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของกองทัพอากาศไทย หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AJ Auto Drive เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับโลกยานยนต์และการทหาร